ไม่แล้ว
เอาลงลวกเลยมั้ง
เออลวกกันขั้นใจเนาะใหญ่เนาะ
แบ่งกินผู้เดียวถาดหนึ่ง
กินโลดกินได้ย่านได้กินว่าได้น่ะ อันนี้เพิ่นที่เฮ็ดให้ผัวเพิ่นเด้อพี่น้อง แม่นบ่แม่
ว่าข่อยคือไผวะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ข้างหน้าก่อนนะ
มื้อนี้พาพี่น้องมานั่งกินหมูกระทะ ซื้อสองแถมหนึ่งอย่างนี้เนาะแม่มื้อนี้เนาะ
แม่นค่ะ
บรรยากาศนี่ บ่อยากให้พากพี่น้อง
โชว์บรรยากาศคุณเด็ก
ครับวุ่นเด็กๆมากับพี่วัน ทางคุณก็เป็นสปป.ลาวประเทศเพื่อนบ้านเฮาเด้อพี่น้องแต่ว่ามันก็อยากมืดแน่เนาะแม่เนาะ
นี่ก็สะพาน
แต่ว่าอยู่ตรงนี้แจ้งเด้ สะพานไทยลาวแห่งที่สองพี่น้องมุกดาหารสปป.ลาว
สวยงาม
ไปอันนี้พี่น้องสวยงามครับคนพิธีกรก็งาม สวัสดีครับก่อนครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้มาหยังมื้อนี้นะ
วันนี้มากินหมูกระทะครับ
อยู่ไสล่ะ
อยู่ทะเลอยู่น้ำโขง
น้ำโขงเด้อบ่แม่นทะเลเด้อ <laughs> พี่น้อง
เพี้ยนดิ ไอ้พ่อด่ากลัวพ่อนี่แหละ
อยากง่วนนะเด้อพี่น้องอันนี้เป็นมุมที่ มองจากพากันยางน้ำมันเล่นอยู่บันไดน้ำโขง มองกันไปสวยงาม นี่เพิ่นก็มี บริการ คอนเสิร์ตพร้อมเลยพี่น้องเด้อ คอนเสิร์ตน้องๆศิลปินมาเล่นในเบิ้ง ยังนี่ครับ
ยำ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 ทะเลยำทะเล
แต่แซ่บเนาะ
แซ่บแน่นอน
มาแล้วพี่น้อง จะเป็นยังไง เอาเด็กน้อยเข้าไป
อะไรเนี่ย
เอาพี่น้องสมุนมาแล้วพี่น้อง
สวัสดีครับไปยัง
สวัสดีแล้วครับสวัสดีแล้วไม่ยังนี่บอกลุงป้าก่อนเร็ว เขาเรียกอะไร
ทอด
<laughs> บอกจัก อันนี้ก็คือมันยังแม่เนี่ย
ยำแหนม
อันนี้เบิ้งไปแล้วเนาะ
แมน
อันนั้นก็คือ หมูกระทะพี่น้อง วันสองถาดป่ะนะ โอ้สามเลยป่ะอันนี้น้ำมันกำลังใส่อันนั้นน้ำซุปมันเนี่ยบ่น่ะนะ
แมน
เอาให้น้องมันเห็ดก่อนพี่น้องมื้อนี้จะเอาเต็มที่ป่ะครับ
ครับ
<laughs> พี่น้องเดี๋ยวรอก่อนพี่น้องมันยังผักเนาะล่ะเนาะ ยังผักเราให้นี่สุกก่อนพี่น้อง
ยำแหนมค่ะเจวีนะคะถ้าใครอยากทานให้มาทานที่มุกดาหารสะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะแห่งที่สองนะคะ
คือมาหลายชุดนะครับวันนี้ครับ
อ๋อหลายสิคะชุดละ50 บาทค่ะไม่แพงนะคะ
แล้วแม่ซื้อซอยเย่หรือเปล่า
ซื้อเลยจ้า
เอาขายดีๆผู้ใดมาเล่นก็มาอุดหนุนเย่ได้เด้อ
เด้อเจวีเด้อเจ
เจวีพี่น้อง <laughs> ครับกันยังครับครับครับ
ขอบคุณ
เจวีคนสวย
เอาพี่น้องอยากมืดจังหน่อยขอโทษขออภัยพี่น้องเลย เอา
มาค่ะมากินน้ำกัน พ่อแม่พี่น้องเลย
ครับ
มาจัดก่อนเด้อเฮามันที่นั่งไม่พอกัน
เออ
ธรรมดาต้องขยายออกไปทางนั้น
ขยายทางไหน
ข่อยกับน้องหนึ่ง เวทีนี่ ส่วนเวทีหน้ารับหลังกล้อง มันหลายชุด แซ่บบ่ปอเปียะ
ซิมเลยครับ น้องแมง น้องแมง เอายับเอาน้อง น้องแมงมาทางนี้ น้องแมงนั่งทางไหน วันนี้อันในหน้าจะอุ้มขึ้นเลย ถอดรองเท้าออก
พี่แม่มันไม่อยากกิน
เอานี่ไปทางไหน อยากให้น้องแมงนั่งนี่นะ
ไปได้มานั่งน้ำ
เดี๋ยวไปนั่ง ไปนั่งน้ำมนต์เด้อ ไปนั่งน้ำมนต์ ไปอ้อมไป เอาน้ำมนต์ขึ้นเลย เอากิน กิน กินไปเลย
ไป เอาถ้วยมาให้น้อง
ไม่ใช่ว่าแบบเคยตามหนูมา
<laughs>
ให้แม่ไปดู
มาค่ะมา กินบะหมูนี่ กินบะหมู กินครับเหรอวะ
กินครับ
เอาบ่เส้น เอาบ่เห็ด เอาหมดแล้วเนาะ ปฏิเสธเนาะ
สามชุดพุ้นเด้อพี่น้อง กินลงไปบ่ต้องย้านบ่อิ่ม อีกชุดหนึ่งยกให้พี่วันเลย ทีหลังนะ ผู้เดียวเล่านะ บ่ต้องย้านบ่อิ่ม สามชุดเลย กินลงไปบักละ
สาวมนเลี้ยงเต็มที่ โลด มาหน้าแม่แม่
พี่วันกัน อันพี่วันเขาไปนั่งคนได้บ่
สุดยอด เอามา
ก็ยังว่าคักอีหลีเลย
บ่ได้มันแคบ ลูกตัวละสิขวางของน้ำฮ้อนและสิลาดลูก บ่ได้มันแคบนู่น
เอาสิ พี่วันมานั่งโต๊ะนั่นทันไป
บอกเขาจะเอามาหาเตาให้อีกเตาหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
มาแล้วพี่น้อง อดแสบตาจังหน่อยเด้อ ใส่แฟลชเอามันมืด กินกินลูกละ โอ้ย น้องหนึ่งนี่ได้การ น้องหนึ่งมันจะแซ่บ
แซ่บค่ะแซ่บ มันจะกัดก็ดี
อันพระมเหสีข่อยเป็นอะไรสั่นแซ่บบ่
แซ่บ ทำสวยมาก เดี๋ยวจะให้แม่บ้านอยู่ เพลงฟัง
เขาเจ้าร้องสดเลยเด้พี่น้อง บ่ได้เปิดซีดีเนาะแม่เนาะ
ผักก็ให้เอาเองนะ เป็นบุฟเฟ่ต์ผัก
<laughs>
มาน่ากินน้ำเปล่าด้วยค่ะ
ครับ
น้ำเปล่าเพิ่นได้กินน้ำเปล่าเพิ่นเป็นเด็กน้อย น้ำเป๊ปซี่กินบ่ได้
เจ้าแดงกับแซ่บนะ
ตัวคักแต่ว่า อย่ากวนประวัติไหลเด้อเพราะ
มาลูกมาหมูมา
จากกล้อง เอานี่พี่น้องพุ่นน่ะ
หมูให้น้ำมันต์เลยลูก
มันน่ะมันกัดซีเวลนะมันกะกล้องถ่ายเวลากลางคืนมาอยากสลัวเนี่ยขอโทษนะแม่เนาะ มาอยากสลัวเด้อพี่น้องเด้อ
มันบ่ถึงมาลวก
เอ้ลวก
ฮะอยากได้หยัง
เช็ด
อ๋อ
บอกน้ำมนต์ลูกไม่ต้องลุก บางต้องไม่ต้องลุกลูกเอาแม่เอาไว้ให้เช็ด
เอา
เอาไว้เลย
แม่มาแม่
เขาเล่นดนตรีสดๆเลยดิ
น้องมะนาววิ่งไกลนี่ปูสุดเลย สุดหมองคนนั่งเลย
อันสิบ่าวเสียแดงคือบ่เห็นปากเห็นเบาเนาะบ่าวเสียแดงเนี่ยเนาะคือคักแต่ว่า
อร่อยไหมแบงค์อร่อยครับ
เอ้าอันนั้นเฮ็ดหยังน่ะเสียน้ำเงินน่ะนะเบอ อันนี้เพิ่นที่เฮ็ดให้ผัวเพิ่นเด้อพี่น้องแม่นบ่แม่
ว่าข่อยคือไผวะ
บ่าวเพชรคนผู้หายใหญ่บ่าวเพชรคนมันนอกเอาพี่น้องใหญ่แล้วทั้งกินทั้งอันเปลี่ยนกันเอามาหน้า <laughs> เราใหญ่เนาะ
ติดกระแตด
ตึกกระแตดพี่น้องโอ้ยหลานไส้ข่อยแม่คักแต่ว่า
เอาหมูให้ป้ามนลูกให้น้ำมนลูก
กินมาลาเนี่ยมันไหม้แล้วเร็วๆเร็วๆไหม้แล้ว
เอาลงลวกเลย
เออลวกกันท่านใจเนาะใหญ่เนาะ
แม่กินผู้เดียวถาด
กินโลดกินได้ย่านได้กินว่าได้น่ะคนกินได้เขาเอิ้นว่าคนแข็งแรงคนกินว่าได้ที่มันลำบากเนาะแม่เนาะ
ไม่กินหมูไม่กิน
กินมาเป็นดอก
ไปใส่คือว่าขึ้นไปกินดีโอ้อิ่มแล้วอิ่มแล้วมึงหนาคนอิ่มพี่น้อง
ตักกระช่อง
อิ่มแล้วพ่อ กินไอ้วัน เจ้ากินไอ้วัน ให้แม่มนตักให้ไอ้วันเด้อ โอเคครับ
กำลังลวกอยู่ ใจเย็นๆ ผู้นั่งอยู่เทิงเนี่ย บริการนั่นข้างล่างอยู่เด้อ บ่ได้กินผู้เดียวเด้อ
เออ
บอกไว้ก่อน
มันสามชุดพี่น้องเอ้ย
เป็นผู้เฮ็ดให้เขา ลวก เฮ็ด
เอาลูก กินดีๆ
เบิ่งแล้วก็อยากไปพี่น้อง แต่ว่าคันได้มีโอกาสเนาะแบงค์เนาะ เออ เพราะว่าบ้านเมืองเพิ่นคันได้เปิดพี่น้อง อันเด อันนั้นคือว่ารถที่เพิ่นข้ามไปนะ คือว่าเป็นรถที่เพิ่นส่งสินค้าเด้อพี่น้อง เนาะล่ะเนาะ แม่น แต่ว่ารถแบบว่ารถส่งโดยสารบ่าวเพชรก็ได้ยินว่าคันได้เปิดพี่น้องเนาะล่ะเนาะ อันนี้เดี๋ยวจ่งมายังเนี่ย
มันเต็มหม้ออยู่
อ๋อ
เอาถ้วยมาวัน มันสุกแล้ว
เพิ่นตักให้เอื้อยเพิ่นพี่น้อง
ฮะ เอา เพชรเอาอีกบ่
พอ พอแล้ว พอ พอแล้ว เดี๋ยวข้อยอยาก ข้อยก็หาคนเล่กิน <laughs> อยากข้อยกิน บ่ได้อยาก ให้หลานเขาได้กินอิ่มสำบายเขาก็ดีใจดอกพุ้นน่ะ เออ อันนี้มุมข้างบนเด้อพี่น้อง มันอยากมั่วเนี่ย ขอโทษขออภัย มันยังขึ้นพี่น้องบ่ได้ คือจะคักเนาะ
คักอยู่จ้ะ
<laughs> เพิ่นน่ะ โอ้ อิ่มแล้วบ่เพิ่นนั่น
ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้มเมฆมน ขอบคุณครับ พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า
นั่นน่ะ ย่างไปร้านใดเพิ่นก็ซื้อซอยไปทุกร้านนะพี่น้อง
ของกินเยอะแยะเลยนะคะ
บ่ บ่ บ่ค่ะ บ่เอาน้ำจิ้มเลย ให้เด็ก
ให้เด็กหน่อย เอา สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะแม่เนาะ ม่วนพี่น้อง ม่วน ม่วน แซ่บๆ นะแม่เนาะ ส่วนพี่บ้านก็กำลังขึ้นมาพี่น้อง